ตอนนี้เราอยู่ที่แม่สายเชียงรายนะคะ กำลังจะข้ามด่านไปที่ ท่าขี้เหล็กไปเที่ยวตลาดเช้าเนาะ เนี่ยดูสิตอนเช้าเขาก็คึกคักอยู่นะ เมืองพม่า เดี๋ยวเราไป เมื่อวานนี่มาถึงแม่สายแล้วเราก็ ไปทำ border pass นะคะ ตกคนละสามสิบบาท border pass ค่าเข้าเพราะว่าถ้าเป็น วีซ่าเป็นพาสปอร์ตต้องไปขอวีซ่าถ้าถ้าเป็นด่านนี้นะเห็นเห็นที่ ที่จุดที่ทำ border pass เขาบอกว่าจะต้องทำแต่ border pass อย่างเดียวถ้าเป็นคนไทยเข้าด่านนี้เนาะเสียคนละสามสิบบาทค่าเข้า แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย จะต้องเสียเพิ่มเท่าไหร่เนาะ เนี่ย เปิดด่านเปิดหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่งนี่ก็คือยังเช้าอยู่คนก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามด่านนี้เลยเนาะ ตอนนี้เราก็ออกจากตรงจุดผ่านแดนนะคะนี่เนาะ จุดผ่านแดนมาแล้วแม่สาย นี่นะจุดผ่านแดน เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ ตัว เมืองท่าขี้เหล็กพม่าเนาะนี่ดูสิ ตรงนี้เป็นตลาดสายลมจอยดูเงียบเหงามากเลยเนาะตั้งแต่โดนน้ำท่วม นี่นะคะเราก็ต้องเดินข้าม ข้ามแดนมา ข้ามแดนมาฝั่งนี้ ก็ไม่ได้เสียค่าอะไรเสียแค่ทำค่าบริพาสามสิบบาท นี่นะคะก็เดินฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นเหมือน คนพม่าเนาะเขาจะเดินทางกลับอ่ะ อืมก็เดินไป โหมีจักรยานด้วย จักรยานเข้ามาได้ด้วยเหรอ อืม นี่ก็กำลังจะ ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ต้องเดินฝั่งนู้นเหรอ ต้องเดินฝั่งนู้นเหรอน้อง น้องต้องเดินฝั่งนู้นเหรออ๋อเข้าใจเดินฝั่งนู้นเหรอ ถ้าไปเที่ยวนี่ไปตรงไหนได้บ้างอะ
จะมีตรงเจดีย์ข้างบนนู่นนะครับ
เดินไปไหมหรือว่ามีรถ
มีเอ่อเช่ารถไป
อ๋อเช่าแถวไหนอะ
มันจะมีวินข้างหน้าเนี่ยครับจะมีรถสามล้อกับวิน
แล้วถ้าไปตลาดเช้าอยู่ตรงไหน
เช่าได้ ตลาดเช้าอะครับอ่าตลาด
เออตลาดเช้าไกลไหม
ไม่ค่อยไกลครับ
เดินได้ไหม
บอก ไอ้บอกวินว่าไปที่ตลาดสันทรายครับ
ตลาดสันทรายเป็นตลาดเช้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เอาน้องไปปะน้องเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนฝั่งนู้นนะ
พม่าเหรอ
ครับ
อ๋ออ้าวพูดไทยได้นะเนี่ย
อ๋อเพราะว่า
อืม
ข้ามไปข้ามมา
อ๋อเออเก่งจัง
ไปเรียน
ไปเรียนที่ไหนลูก
ที่นู่นครับทางไอ้ แม่จันนู่นครับแต่จบแล้ว ตอนนี้ก็ทำงานว่าปีใหม่ก็กลับมาบ้าน
แล้วเราเราก็ไปเรียนนี่เราได้เขาก็เรียนภาษาไทยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะเก่งจัง อืม เดี๋ยวตลาดสันทรายใช่ไหม
แต่บอกวินว่าตลาดสันทรายไงครับ
สันทราย
ครับ
วินนี่มันนั่งได้สามคนไหม เนี่ยมาลูกชายก็มา
ได้ อ๋อได้ประมาณสองคนครับ
เอาเหรอ
ครับ
ถ้าเป็นรถเหมาเหมาทั่วเมืองมีไหม
อ๋อเที่ยวก็มีครับแต่มันจะแพงหน่อย
อืม นี่นะคะอันนี้ก็ต้อง นี่นะคะแล้วก็ ผ่านตรงนี้มา แปดสิบบาทแล้วก็เดินเข้ามาเลย เดี๋ยวก็จะไปหาขึ้นวิน ตั้ม น้องเขาบอกมันมีตลาดตรงนี้ตลาดสันทรายใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
เดินไปได้ไหม
ไกลอยู่ครับต้องขึ้นวินไปครับ
ตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดสันทรายครับ
สันทรายที่ข้างๆบ้านวัดรักไข่นะ
ใช่ครับบอก อ่าทางนู้นนะครับ
ทางแล้วรักแข่งไหม
สัน
เลยไปอีกครับ
แล้วพี่ครับ
ใช่ครับ
ตลาดสันทราย
บอกเขาว่าตลาดสันทราย
ถามวินก็ได้ครับมีวินมีนะครับ
อ๋ออย่างนี้ฮะ
มันมีรถไหมอ่ะวินเลยเหรอ
นั่งรถสามล้อนำเที่ยวครับ ว่าตลาดตรงนี้ยังเช้าอยู่
จะไป จะไปตลาดจะไปตลาด
อ๋อตลาดเขายังไม่เปิดเลยครับพี่
ตลาดสันทราย
ไม่ตลาดแต่ว่ารักแข่ง
อ๋อเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช่อันเนี้ยตลาดวัดกองครับ
วัดสันทรายอ่ะ
วัดใช้ได้
มัน ค่าค่ารถนี่เท่าไหร่
อันนี้สามล้อนี่คนละห้าสิบบาทเองครับ
อ่าโอเค
อันนี้สามล้อเอออันนี้มอเตอร์ไซค์อันนี้สามล้อ
เอาสามล้อ เพราะว่าสามคนไง
ครับครับครับเดี๋ยวนี่นะครับ
อ่า มอเตอร์ไซค์คนเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเหมือนกันอ๋อ ก็สรุปว่าสามล้อคนละห้าสิบ มอเตอร์ไซค์
ที่จะไปตลาดสันทรายหรือว่า
ใช่ครับตลาดสันทรายแล้วก็วัดละแข่ง
สองวัดเนาะ
ครับไอ้ที่ที่มีตลาดด้วยอ่ะ
อืม
ครับครับแต่ที่มีตลาดข้างๆวัดนี่วัดวัดนี่ครับ
ตลาดข้างๆวัด อันนี้ไปไปนี้ก่อนไปไปตลาดนี้ก่อน
ครับครับครับ
เนาะโอเค
พี่พูดพี่พูด
ผมเป็นคนไทยใหญ่ครับ
พูดพม่าได้ไหมอ่ะ
พูดพูดได้ครับ
อ๋อ เราขาย นี่เราก็มาเดินตลาด ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเราเนาะ ฝั่งนู้นเป็นบ้านเราอันนี้เป็นบ้านเขา นี่เขาก็มีโทรศัพท์ นี่เดี๋ยวสิ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีเคสโทรศัพท์โทรศัพท์ อ๋อดีก็เออแต่เขาก็ดีนะมีแบบพูดไทยได้ มีคนพาเที่ยว เราก็เดี๋ยวคุยราคาเนาะว่าเขาเอาเหมาเหมาเท่าไหร่ นี่มีน้ำหอมน้ำหอม อ๋อมีรถแบบนี้ อ๋อเขาเป็นรถแบบนี้เลยเนี่ย อืม
พอนั่งหา
ก็เด็กเมื่อวานมาวันนี้ก็มีคนมามาหน่อยครับ
อะไร
ทุกวันนี้ไม่มีเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
อ้าวทุกวันนี้ไม่มี
เดี๋ยว
อ้าว
เมื่อวานกับวันนี้มีครับ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาหยุดวันพุธใช่ไหมครับ
โทษนะ โอ้โทษที
พอได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ครับได้กำลังดีนะครับ บัตรไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ครบไหมเนี่ยสามใบ
บาท
อันนี้บอกเขายังว่าเหมา
บอกเขาแล้วไม่เขาบอกที่ไปกลับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นไม่ยากหรอก
โอ้ยพัดลม ออกมาใส่บาตรกัน ก็เริ่มตื่นเช้ากันเหมือนกันนะ นี่ นี่เราเข้ามาในเมืองแล้วจ้า อ๋อขับพวงมาลัยขวาไปบ้าน
เขาพวงมาลัยซ้าย ไอ้พวงมาลัยขวา
ผมไปขวาขับขวาครับ
พวงมาลัยขวาขับขวา
อ๋อขวาขวา
แล้วไม่งงเหรอครับ
แต่จะแซงกันยากเลยครับ
เหรอ
ครับ
อ้าวพวงมาลัยอยู่ด้านขวาแล้วก็ขับเลนขวานะ
เพราะว่า เวลาเรามองข้างหน้าไม่เห็นครับ
เออ อ๋อเขามีชุดมงด้วย เขามีแบบห้องพักไหมที่เนี่ย
อะไรครับ
ห้องพักมีไหม
อ๋อมีครับ
แพงไหม
อ่าโรงแรมก็ ต่ำๆก็สามร้อยห้าสิบห้าร้อยเจ็ดร้อย
อ๋อก็ไม่แพงเนาะ
ถ้าเราฝั่งไทยครับ
เข้ากับฝั่งไทยเลยใช่ไหม อ๋อเมืองก็ใหญ่นะเนี่ยแล้วเขาเข้าไปฝั่งไทยไปทำอะไรกันนะเมืองนี่ก็ใหญ่อยู่นะ
ไปไปเที่ยวครับเนี่ยคนเต็มครับทุกวันนี้ไปเที่ยวฝั่งไทยหมดครับ
มีร้านข้าวแนะนำไหม
ร้านข้าว ร้านข้าวก็เป็นมีแต่ข้าวพม่าครับ เขา
ข้าวไทยใหญ่มีไหม
มีครับข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวครับอ่าข้าวไฟน้อยครับ ข้าวไฟน้อยนี่จะขายจะขายที่สุดนะครับขายที่บ้านเลยครับ ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำเหรอ
แล้วเป็นแผ่นบางบางบางครับ เอาไปเลือกตั้ง
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เขาเลือกตั้งเขาเลือกตั้ง
ไปเลือกตั้งถ่ายไม่ต้องถ่าย
อ๋อ อ๋อห้ามถ่ายเหรอ
ถ่ายได้ไหมเหรอ อยู่ข้างๆเลย
เรามาที่แแรก
สมัยก่อนก็ขายขายพวกเพชรไฟอย่างเดียว อ๋อ
ที่แรกนะเรามาแล้ว
วัดไอ้วัดครูบาบุญชุ่มนะครับฝั่งไทยครับ
อ๋อวัดครูบาบุญชุ่มเหรอ
วัดเวียงแก้วครับ ที่ครูบาบุญชุ่มนะครับ วันที่ที่ห้าเนี่ยเป็นวันเกิดของท่านครับ
อ๋อ
อืม อันนี้คือวัดอะไรนะคะ
วัดพระเจ้ารักแขกครับ
พระเจ้าละ อ่ะเดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อน
รอ
อ่ะฝากน้ำไว้กันนะ
ฝากไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
อืมเออ
ไปเดินดูได้เลยเราเราเราเดินได้เลย เดี๋ยวเขารอตรงไหนอ่ะ
นะพี่
รออยู่แถวนี้ได้ใช่ไหม อะไรอ่ะ
อันนี้ของพม่าอันนี้ของไทยใหญ่ครับ
ของไทยใหญ่หมดหมดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อของไทยใหญ่นะ
ของของของมันมันจะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยลูกลูก
อ๋อ
ของมันนี่มันจะกลิ่นหอม
อ๋อ
อันนี้เขามาใส่หมักสลาหมักสลีมาใส่
อ๋ออันนี้ของอันนี้ของไทยใหญ่ครับ
อ๋อไทยใหญ่เลย
<laughs> ของไทยใหญ่ข้าวเจ้าด้วยข้าวข้าวเหนียวหมดละ
โอเคเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวไปเดินแล้ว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 ผมเดินเข้าไปแล้วจะรอผมลงตรงไหน
อืม ค่ะ อ่ะ
ที่ตรงนี้ที่จะเข้าวัดก่อนแล้วเข้าตลาด
วัดวัดก่อนแล้วก็ไปเดินตลาดนะที่จะไป
อ๋อเดี๋ยวเข้าวัดก่อนเลยผมพาเดินตลาดครับ
อืม
เข้าวัดครับครับ
อันนี้คืออาหาร
อันนี้หน่อ หน่อไม้
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
หน่อไม้
หน่อไม้
อ่าหน่อไม้
เป็นอาหารของ
อาอาหารไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ล่าอย่างนี้นะคะ
หน่อไม้
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้หมู
หมูหมูอะไรคะ
หมูอุบ
หมูอุ๊บ
อะค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยคะ
อันนี้ไก่ไก่พัดขิง
ไก่ผัดขิง
ไก่พัดขิงอันนี้แม่หมักปะ
อันนี้ล่ะคะ อ๋ออันนี้
เอออันนี้ไก่
ไก่
ไก่อันนี้ปลา
อันนี้ปลา อันนี้เป็นราดแกงใช่ไหม
รับแกงรับ
อ๋อ นี่เลยอาหารของ
เพราะเพราะเพราะเขารักเขาจะในคนก็จะหมด
พม่าสูตรเด็ดเลย
ได้เอาอ่าเอาห้าสิบไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวได้ชื่อก็ได้ไปบอกเขาเนาะ
เอาใจค่ะ
มาที่เจ้าเนี่ยก็กะกามากเลย
ขาดทหารมาขายเมื่อไหร่ก็
โอ้
กูปี
บอกหมูสาวเราเนี่ยหลายวันก็เหมือนกัน
อ๋อ กูปีในเพราะว่าวันที่หนึ่งเขาเคยมาขายกับพี่น้องอ่ะก็ในเมื่อว่า
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระก่อนเนาะ
พี่น้องเป็นมาหรือก้อยอ่ะ
พี่อีกทีซิวัดอะไรนะ
ครับ อันนี้วัดชื่อวัดพระเจ้าละแขกครับ
พระเจ้ารัดแข็งเป็นวัดของ
ครับ วัดของไทยใหญ่
ไทยใหญ่ใช่ไหม พระเจ้ารัดแข็ง อันนี้ก็มีพระเนาะ พระเจ้ารัดแข็ง อืม พี่เขาก็น่ารักเนาะ ห้าสิบบาท เขาก็พามา เนี่ยเลยสิ เราก็ต้องมาไหว้ก่อนเนาะ วัดพระเจ้ารัดแข็ง อุ้ยตายลูก อ๋อ ข้างในวัดสะอาดนะ ดูเหมือนมีคนมานอนด้วย เหมือนเขานอนอยู่ตรงนี้กันเนาะ มีผ้าห่มผ้าห่มนอนอยู่ ตรงศาลาวัดอะเนี่ยเขาก็นอน ตรงนี้เขาก็นอนกันใช่ไหมอืม เนี่ย มันก็เป็น สไตล์ของวัดพม่าเลยเนาะ แบบนี้ อืม วัดลาดแขก อืม วัดพระเจ้าระเข่งอำเภอท่าขี้เหล็ก จังหวัดเชียงตุง อืม นี่คือวัดพระเจ้าระเข่ง อำเภอท่าขี้เหล็กจังหวัดเชียงตุง อืม เป็นวัดแบบ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อน เดี๋ยวเราก็ กำลังจะไปที่ตลาดสันทรายนะคะ ก็ อันนี้ก็คือบรรยากาศเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ยามเช้า
นี่ครับเดี๋ยวผมก็ได้มาตรงนี้ครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมก็มันมันมาเรื่องตรงนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรนะ
มาเลือกมาเลือกตั้ง
อ๋อ
จะลำบาก เลือกตั้ง
วีโก้ อันนี้พระผิด แต่ตอนก็จริงนะบินได้ถึงห้าโมง ไม่ตั้งโรงเรียนใช่ไหม
นานาชาติแล้วก็
ใช่
นานาชาติอ่ะ
เห็นภาษาไทยด้วย
เหรอ
แอร์เสีย ก็ไอ้คนที่เดินมาพร้อมน้องผู้ชายน้องผู้ชายแล้วก็ไปเรียนเมืองไทย
เออ เขาเหรอคนไม่ใช่คนไทยเหรอ
อืม เป็นคนพม่าแต่ไปเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ทำงานข้ามไปข้ามมา
อ๋อ
ไปเรียน
กลับมาเลือกตั้ง
น่าจะใช่นะแต่ไปเรียนอยู่บ้านเรา ไม่ได้ไปก่อน
เสือเสือ เสือใส่ข้าว
น่าจะไป ร้าน
เราเลือกเลือกเลือก
ร้านกับข้าวไปเรียน
บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาพาไปนั่น อะไรเสือลอยเสือขึ้นลอย ก่อนฟัง
แต่อากาศบ้านเขาก็สบายเย็นนะ อากาศเย็นนะ
ผ้าใจ ไม่ได้ตอบนะ ตอนเช้า
มีร้านขนมขนม เจริญนะเนี่ย นี่โรงแรมไหมเนี่ย โอ้นี่ตลาดแล้วมาถึงตลาดแล้วเรามาถึงตลาดแล้ว อันนี้คือ
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมลงก่อนลงผมลงก่อน
แล้วกินข้าวยัง
กินยังครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ สี่สิบกว่าแล้วครับ
ฮะ
สี่สิบสี่สิบสามครับ
อ๋ออายุน้อยกว่า
เดี๋ยวจอดรอผมตรงนี้เดี๋ยวผมเดิน
ขอฝากหน่อยนะฝากของหน่อยนะ
เข้าเข้าไปข้างในลึกไหม
เนี่ยครับสุดซอยนี่เลยครับ
อ๋อสุดซอยนี้นะ
แล้วไปเดินได้ตรงไหนได้บ้างนะ
แล้วก็ซ้ายขวา
สุดซอยเลี้ยวซ้ายนะครับ
อ๋อสุดซอยเลี้ยวซ้าย
สุดซอยเลี้ยวซ้ายจะมาทะลุออกมาทางนี้ครับ
มันมี
อ๋อทะลุออกทางนี้โอเค
ทะลุออกถนนใหญ่ครับ
แล้วมันมีติดแม่น้ำอะไรไหมไม่มี
เยี่ยม
ไม่มีครับตอนนั้นเขากำลัง น้ำท่วมหมดนะครับเขากำลังจะสร้างใหม่ครับ
อ่าโอเค
ครับ
ผมเดี๋ยวรอผมอยู่นี่แหละ
เดินตรงนี้แล้วก็ทะลุออกมาซ้ายออกมาถนนใหญ่ครับ
โอเค ค่ะ
ครับ
เรากำลังจะเดินเข้าตลาดนะคะ เดี๋ยวเราขอ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าในตลาด สันทรายมีอะไรบ้างของเมืองท่าขี้เหล็ก
เราก็ไม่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 ได้กะ
เราก็ไม่รู้ว่า
เราก็ไม่ได้ขึ้นไม่ไม่ได้อยากขึ้นหรอก เราก็มาข้างหน้าก็ได้นั่งได้ก็นั่งได้ ครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ
เดี๋ยวมาใหม่ได้ครับ
ที่เด่นที่เด่นที่ออกช่องยูทูบอ่ะ ที่เด่น
อะไร
พาที่
อ่า
ที่เด่นที่ที่ก็ถ่ายยูทูบครับ
เอาหรอ
ไป
ไม่รู้ฟังเนี่ย
อะไรนะ
พี่เด่นครับพี่เด่น
พี่เด่นลุงเด่นเหรอ
ลุงเด่นน่ะเหรอ
อ่าลุงเด่นครับ
รู้จักกันเหรอ
มันนั่งสามล้อผมพาเที่ยวน้ำเมืองนี่นะครับ
อ๋อ
เขาถ่ายวิดีโอถ่ายไปทุกที่
อ๋อรู้จักลุงเด่นด้วย
ครับครับ
อ๋อ
ต่อสามล้อไปเที่ยวเนี่ยครับ
อะไรครับ เดี๋ยวผมมาเจอคนไทยใหญ่คนนี้พูดไทยไม่ได้รู้เรื่อง
แล้วถ้าเราไปเชียงตุงนี่ไปจากตรงนี้อย่างไร
ไปเชียงตุงนี่เราต้องจ้างไกด์ไปหนึ่งคนครับ
อ๋อต้องมีไกด์เหรอ
ครับต้องไปไกด์ที่น่ารักไป
อ๋อ
ไปไกลไหมคะจากนี้ไปอ่ะ
ร้อยหกสิบสองกิโลครับ
ฮะ
ร้อยหกสิบสอง
อ๋อต้องจ้างรถไปด้วยใช่ไหม
ครับต้องจ้างรถตู้ไปครับ
แล้วค่าจ้างรถประมาณเท่าไหร่อะคะ
ต้องเหมาไปครับ ประมาณหมื่นสองครับ
ฮะ
ประมาณหมื่นสองแล้วหมื่นห้านี่ครับ
หมื่นสอง
เงินไทยอะเหรอ
ทางไทยเราเหมาไปสามคืนสี่วันอะไรแบบนี้ครับ เหมาไปกลับ
อ๋อ
เพราะว่าก็ก็
อ๋อไปเองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับถ้าไปคนน้อยได้ไม่คุ้มครับต้องไปแบบเยอะๆครับ ต้องไปแบบเต็มคันรถครับไป
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเราเหมาไปครับ
เออไปรอรวมพวกนั้นมาดีกว่านะหมื่นสอง ไปเวียงอุ่น
ที่ก็ไปกับไกด์ไกด์ขับปีสามคนนะครับ เปิดด่านปุ๊บก็มาเลยครับ
ใช่ใช่กูก็มี
เป็นเป็นคนไทยอะครับ
ใช่
จะเป็นคนแบบสามคนอ่ะ
อ๋อ
เปิดด่านก็ขอเข้ามาเลยครับขอใครเป็นคนครับ เป็นของฝากแบบว่าเป็นของฝากแบบเป็นหยกของพม่าเป็นพวกอะไรนี่ไม่อยากได้นะครับ
อ๋อไม่อะครับ
อยู่ตรงไหนอะไปดูได้ไหมอะ
ดูได้เพราะว่ามันเป็นทางผ่านอยู่แล้วครับ
เออไปดูก็ได้
มันจะ มันจะของเข้ามา
แล้วอย่างเบียร์เบียร์สิงห์นี้มันแพงไหม
ไม่ใช่
เอาเข้าเอาข้ามได้ไหม
ถ้าได้หกกระป๋องครับ ร้อยถ้าถ้าถ้าผมซื้อนะครับร้อยสิบบาทได้หกกระป๋องครับ ถ้าคนไทยซื้อก็กระป๋องละยี่สิบบาท
อ๋อ ได้
ตรงตรงนู้นเจดีอะไรอะ
เดี๋ยวนี้ที่ที่ทหารอยู่นี่นะครับ
อ๋อ
หวยสองรูครับ
อ๋อ
ชื่อชื่อดังมากเลยครับวัดหวยสองรูครับ
เหรอที่ที่ที่พม่านี่เหรอครับ
ครับมีแต่คนไทยมาครับ
อ๋อแต่แต่ที่เดินอยู่นี่คือพระพม่าใช่ไหมครับ
พระไทยก็มีครับ
อ๋อพระไทยก็มีเหรอครับแต่พระไทยไม่เคยใส่ชุดสีนี้อะครับ
มันไม่ใช่พระไทยมาบวชที่นี่ครับ
อ๋อมาบวชที่นี่เหรอครับอ๋อมาจำวัดที่นี่เหรอครับ
ครับ แล้วก็มีดาราเก่าก็มาบวชที่วัดที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ ว่าทำไมสี
วัดวัดวัดศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อวัดเขาก็ศักดิ์สิทธิ์
เขาเลยครับ อาทิตย์หนึ่งจะมาเป็นฉบับหนึ่งครั้งครับ
อ๋อเนี่ยนะครับ
แล้วริมน้ำแม่สายนี่ มีอะไรขายไหม
อันนี้อันนี้เป็นร้านร้านจิวเวลรี่ที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะมีร้านนั้นคอย
อ๋อเพชรพลอยโอ้ไม่ไม่ซื้อแล้วค่ะไม่ค่อยชอบเพชรพลอย
เป็นหยกเป็นอะไรเนี่ยครับ
อ๋อไม่ไม่
อ๋ออย่างไม่เอาอะค่ะ
ไม่ละครับ
ร้านเพชรพลอย
ในน้ำหนึ่ง เป็นลอยน้
แล้วตัวแม่น้ำแม่สายอยู่ตรงไหนอะคะ
ไม่ขายมือด้วยครับ
อ๋อทางตรงนั้นก็ติดฝั่งไทยใช่ไหม
เดี๋ยว ทางโน้นครับ ถ้าเป็นบ้านฝั่งโน้นเป็นฝั่งไทยนะครับ
อ๋อ
อ๋อตรงนู้นเป็นฝั่งไทย
เห็นแล้ว อ่าอ่า
นี่น้ำท่วมอีกแล้วเนี่ย
อ๋อตลาดที่ที่เราขึ้น ที่เราขึ้น
ตลาดตรงนี้ครับ
ที่เราขึ้นสำล้อไอ้ที่ขึ้นตอนแรกนะ
พาไปกินใน
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตรงนี้
ครอบครัวไทย
ตรงนี้มันท่วมเยอะอยู่แล้ว
อันนี้เขาเพิ่งมาทำความสะอาดตอนออกพรรษานี่ครับ
อ๋อ โอ้แต่แต่แต่ฝั่งไทยทำเร็วมากแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่ามีฝั่งไทยเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่มีใครทำเลยครับ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจเลย
ดูตลาดเขา
อยู่ข้างๆด่าน
ฝั่งนู้นแล้วคะเป็นอะไรฝั่งนู้นอะ
ฝั่งฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นเป็นที่จอดรถครับ
ค่ะ อ๋อ
ที่จอดที่จอดรถสามล้อคันใหญ่ๆครับ
อืม
แล้วก็น้ำท่วมเขาทำความสะอาดไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ น้ำท่วมไม่น่าจะหนักน่าดูเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดูดิ
โอ้ยมันเยอะดิมันสูงหนักกว่าท่วมหัว
อืม
เออ สามสิบหรอ นั่นร้อยยี่สิบบาทนะ
ตกดึก
เออหมดว่ะ ถูกกว่าท่าน อันนี้คือ
ก็กลับกันแล้วจ้า
ครับผมวันนี้นะครับ
อ๋อมีการแว่นตาด้วย
เราแค่ไปฝาก
อืม ไป
ไม่อร่อย
ไป เดินทางกลับแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นทางออกด่านนะคะเราก็กำลังจะออกด่านพม่าไปด่านไทยแล้ว กำลังจะกลับแล้วจ้า นี่เนาะข้างๆก็จะมีเบียร์ขายมีบุหรี่ขาย ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทเบียร์ก็กระป๋องละยี่สิบบาท ขายมันก็มีน้ำให้กิน ก็เป็นเป็นดิวตี้ฟรีตั้ม ฟรี ไปดูไหม ดูไหมดิวตี้ฟรี
ไม่อยากดูอ่ะ
อ่ะไม่ดูเหรอไป
ไม่ชอบไม่กินเหล้า
ดี ไม่กินเหล้ากินเบียร์ ไปซื้อเบียร์พม่ามาละเข้าไปแล้ว ออกแล้วออกด่านละจ้า ออกด่านนี้แล้วนะ เข้าประเทศไทยละจ้า นี่เนาะรถเขาก็มาจอดกันเต็มเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาไป เราก็จะเดินเข้าประเทศไทยเลย เข้าประเทศไทยแล้วจ้า โอ้ดูนี่ ท่าขี้เหล็ก ว่ามีที่พักไหม อ๋อดูแม่น้ำ รื้อถอนท่าขี้เหล็ก ดูดิ อันนี้เป็นกลางสะพานเนาะท่าขี้เหล็ก ก็แอบถ่ายหน่อยนะ ดูน้ำตรงท่าขี้เหล็ก น้ำแรงอยู่นะเนี่ย คือแรงมากไม่ใช่แรงธรรมดานะคือแรง นี่เป็นฝั่งพม่า อันนี้คือฝั่งไทย รถไทยไม่ค่อยได้เข้านะ อันนี้คือฝั่งพม่านะคะ อันนี้คือฝั่งพม่า อันนี้คือฝั่งไทยเนาะ ก็มีแม่น้ำกั้นอยู่ มีแม่น้ำกั้นอยู่ อืม โอเค